เราเปิดโรงเรียนวันที่
9 พฤษภาคม 2545
จ้า9 พฤษภาคม 2545 เราจะนับมาถึงวันที่ 7 คือวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคม 2548 มีจำนวน case study ทั้งหมดเท่าไหร่นะจ๊ะ608 เคสจ้ะ608 เคส608 เคสที่เราได้ศึกษากันมานะจ๊ะ ในจำนวนเคส608 เคสมีบุคคลที่ถูกถามถึงเท่าไหร่นะจ๊ะ 2,400 เท่าไหร่ 2,450 ราย 2,450 ราย ที่ใช้คำว่ารายเพราะ มีทั้งคนและสัตว์จะถูกต้องจะ มีทั้งคนและสัตว์เราจึงใช้รายเช่น หมูโอเย สุนัขอดีตลูกชายสุนัขทั้งห้าอดีตโจรถูกไฟไหม้ตายเป็นต้น
ไอ้แก้ว
นกอะไรนะจ๊ะ
นกเอี้ยง
นกเอี้ยงอะไรอีกสารพัดเลยจำนวน2,450 ราย ยังมีชีวิตอยู่เท่าไหร่ 1,286 ราย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 52% ตายแล้ว 1,164 ราย นะจ๊ะเป็น 48% ลองจิ้นกันดูสิจ๊ะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาว่าผู้ตายไป 1,164 รายไปสุคติเท่าไหร่ไปทุคติเท่าไหร่
900 900
ไปสุคติ 900 ราย ไปสู่ทุคติ
2
250 ราย แล้วก็ ไปเสวยสุขและทุกข์ในขณะเดียวกันจำนวน
14
14 ราย เช่นไปเป็นเวมานิกเปรต คือเปรตที่บางพวกกลางวันเป็นเปรตกลางคืนเป็นเทวดา บางพวกกลางคืนเป็นเปรตกลางวันเป็นเทวดาก็เรียก เวมานิกเปรตเปรตที่มีวิมานคือทำทั้งบุญทั้งบาป แล้วก็มีการเรียกที่รอพิพากษา ซึ่งยังไม่แน่ว่าจะถูกพิพากษาไปไหน รอกำลังรออยู่หน้าลานอย่างเงี้ย หน้าลานโรงพิพากษาเราจะเห็นได้ว่า บ้านใดติดจานดาวธรรมนะจ๊ะ เราได้สร้างบารมีกับหมู่คณะ จะมีโอกาสไปสุคติมากกว่าทุคติ บ้านไหนติดจานบ้านนั้นก็ปิดประตูอบายเปิดประตูสวรรค์ ติดจานหรือยังไรจ๊ะ
ติดแล้ว
ติดแล้วไปสวรรค์หมด
สา
ผู้ที่ตายแล้วไปสู่สุคติ 1,114 ราย ได้รูปกายใหม่ เรียงตามลำดับเลยรูปกายนะจ๊ะ ก็มีตั้งแต่ อันดับที่หนึ่งเทพบุตรเทพธิดา190 รายเป็นเทพบุตรเทพธิดาจ้ะอันดับสองไปเป็นภูมิเทวาคือเทวดาที่อยู่บนพื้นมนุษย์เนี่ย254 ราย อันดับสามจากมนุษย์ตายมนุษย์แล้วก็ไปเป็นมนุษย์นะจ๊ะเกิดใหม่ให้แก้ไขตัวใหม่เนี่ย อีกทั้งหมด97 รายถูกต้องจ้ะ อันดับที่สี่เป็นกายละเอียด เป็นกายละเอียด เป็นกายละเอียด ที่ดูไม่ค่อยงดงามอะไรเท่าไหร่กัน ว่างๆคืนนี้เรากลับไปเนี่ยเปิดหน้าต่างปั๊บเจอกายละเอียดรีบกลับมาแจ้งเลยนะว่าเพิ่มอีกหนึ่งรายนะจ๊ะ ไปเป็นกายละเอียด
86 80
86 รายจ้ะ อันดับที่ห้าไปเป็นยักษ์ ยักษินี รากสด
7
77 ราย เป็นยักษ์เพราะ
มาโกรธ
มาโกดอันดับที่6กายสัมภเวสีร่อนเล่แสวงหาที่เกิด
2
62 ราย อันดับที่7เป็นคนธรรม
5
55 รายคนธรรพ์นะจะมีวิมานอยู่ตามต้นไม้ดอกไม้อะไรแต่พื้นมนุษย์ไปถึงป่าหิมพานต์เลย อันดับที่8อากาศเทวา
เอตรา
51 รายนะจะมี วิมานอยู่บนอากาศที่มีความสูงแต่ระดับพื้นดินขึ้นไปอีกประมาณ
1 โย
1 โยชน์นะจ๊ะ1 โยชน์ อันดับที่9เป็นกุมพัน
เอตรา
41 รายจ้านี่เป็นเจ้าหน้าที่เป็นกุมพันผู้หญิงเรียกว่ากุมพัน
ที
กุมพันทีนักเรียนต้องทบทวนให้ดีๆนะจ๊ะ41 รายไปเป็นเจ้าหน้าที่ที่
ยมโลก
โยมมาโลกใครอยากเป็นกุมพันทีบ้าง
ไม่อยาก
ไม่อยากนะอันดับ10เป็นวิทยาธร
15
35 รายเป็นวิทยาธรวิทยาธรที่ต้องการแต่ความ เก่งอย่างเดียวนะจ๊ะขอให้ชมว่าเก่งแค่นั้นแหละก็พึงพอใจทีเดียวเลย ไม่ได้ต้องการอื่นใดเลย พอถึงเวลาทีก็มาประชุมกันว่า เนี่ยไปปลุกระดมให้มนุษย์มาเป็นลูกศิษย์มีกี่คนแล้วอะไรต่างๆก็เวลาเข้าสู่ สมาคมวิทยาธรก็จะคุยกันแสดงฤทธิ์กัน อันดับที่11เป็นนาค
3
34 ราย อันดับที่2เป็นรุกขเทวา
เอ
11 รายรุกขเทวาคือ
อยู่บนต้นไม้
เทวดามีวิมานอยู่บนต้นไม้เห็นไหมจ๊ะ นี่ท่านในต้นไม้ก็เรียกว่าคนธรรพ์นางไม้นะจ๊ะ อันดับที่3คือพูด มีทั้งหมด
5
5 รายนะจ๊ะพูดอย่างหนึ่ง พูดก็คล้ายๆผีแต่
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์ที่
แปลงกายได้
แปลงกายได้เอ้ยเก่งนี่นักเรียนเก่งจังเลย เอ้นี่ลูกใครว่าเนี่ย
โลกพระธรรม
เห็นไหมจ๊ะว่าเราเปิดโรงเรียนเรารู้จักพูดแต่เดิมเราก็นึกว่าเป็นคำคำเดียวกันว่าพูดผีปีศาจ แต่พอเรามาเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเรารู้แล้วว่าพูดอย่างหนึ่งผีอย่างหนึ่งปีศาจอีกอย่างเห็นไหมจ๊ะนี่ถ้าจะเป็นแอนิเมชันโอ้ยจะสนุกแทบลิ้นนี่แผลบๆเลย ยาวเลย อันดับที่4คือครุฑ มีทั้งหมด
5
5 รายนะจ๊ะครุฑนี่ก็มีหลายประเภทแล้วเราค่อยไปศึกษาทีหลัง อันดับที่15กุมารทองมี
4 ราย
4 รายจ้ะคือไปถูกใช้แรงงานเด็กนะจ๊ะเพราะวิบากกรรมที่ทำไสยเวทเขาเนี่ย ก็เลยไปถูก เป็นกุมารทองเงี้ย ที่ไปสิงสู่ตามรูปปั้นกุมารทองรูปหล่อกุมารทอง อันดับที่6ไปเป็นพรหมพรหมทั้งหมด
4 ราย
4 รายจ้ะอันดับที่17เป็นกินนรกินรี
3
3 รายจ้ะทั้งหมดนี่ เราแยกกายเราจะเห็นได้ว่า ยังไม่มีที่ไหนเลยที่เขา จะแยกกายของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย ว่าไปอยู่ในภพภูมิอะไรอย่าลืมนี่มีตั้งหลายภพภูมิเลยจ้ะเนี่ย หลายภพภูมิเลยตรงนี้นี่ถ้าเราไม่ได้ศึกษาเราจะไม่มีวันรู้เรื่องนี้เลยเราก็นึกว่าปู่ย่าตายาย ปั้นรูปเขียนรูปตามฝาผนังโบสถ์หรืออะไรต่างๆเอ๊ะหรือเขียนหนังสือไว้บันทึกไว้ เป็นนิยายปรัมปรามั้ง แต่จริงๆแล้วนี่มี นี่นะจ๊ะ บางพวกก็บางรายก็เปลี่ยนไปหลายกายเช่น จากภูมิตายใหม่ๆไปเป็นภูมิเทวา เสร็จแล้วญาติอุทิศบุญกุศลให้เป็นลุกขเทวา ญาติอรสุดขีดอุทิศบุญกุศลให้อีกจากลุกขเทวาไปเป็นอากาศเทวา ยังไม่พอญาติอุทิศบุญไปให้อีกจากอากาศเทวาไปเป็นเทพบุตรชั้นจตุมหาราชิกาอย่างนี้ก็มี อย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าลูกทำบุญอุทิศไปให้พ่อแม่ได้ชื่อว่าเป็นลูก
กตัญญู
กตัญญูนี่นะจ๊ะเป็นลูกแก้ว นะจ๊ะ ถ้าพ่อแม่ทำบุญอุทิศให้กับลูก ได้ชื่อว่าเป็นพ่อ
พ่อแม่ที่มีความ
แก้ว พ่อแก้วแม่แก้วนะจ๊ะไม่ใช่พ่อคนละแก้วแม่แก้ว ไปพ่อไปแก้วแม่แก้วไม่ใช่นะ ถ้าสามีภรรยาทำบุญให้แก่กันชื่อว่าเป็นคู่
บุญคู่บารมี
คู่บุญคู่บารมีถูกต้องจ้า นี่เห็นไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ อยากให้หมู่ญาติ เราเมื่อเรากลับไปดุสิตบุรีแล้วนี่นะ เราอยากให้หมู่ญาติเนี่ยหรือลูกหลานเราทำบุญอุทิศไปให้เนี่ย เราก็ต้องปลูกฝังสัมมาทิฏฐิ ตั้งแต่ตอนเนี้ยตั้งแต่ยังเยาว์วัยเลยให้เข้าใจเรื่องปรโลก ไม่งั้นเราตายไปแล้วเอ๊ะมองลงมาเอาตาย ลูกหลานมัวแต่ใช้ทรัพย์ที่เราหาไม่ได้ลำบากเนี่ยเอาไปเที่ยวเตะเพลิดเพลินกัน แทนที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้อันนี้เราจะไปโทษเขาไม่ได้เลยเพราะเราไม่ได้สอนเขา เราไม่ได้ไปปลูกฝังเขาบางทีเราอยากสอนเขาแต่ไม่รู้จะสอนอะไรเพราะนั้นไปติดจานดาวธรรมซะ ถ้าไม่รู้จะสอนอะไรเดี๋ยวจานดาวธรรมจะช่วยบอกให้นะจ๊ะ นี่เห็นไหมจ๊ะ ถ้าต้องการได้บุญต่อเนื่องไม่ขาดสายอีกนับพันปีนี่ เราก็จะต้องสร้างเสา
แก้วพันปี
แก้วพันปีกับสร้างพระ
ธรรมกายประจำตัว
ธรรมกายประจำตัวเห็นไหมจ๊ะเพราะว่าเราตั้งเป้าไว้พันปีนี่บุญเราจะต้องต่อเนื่องกันไป เราจะเอาบุญแค่ เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเลยนะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องที่ เราจะต้องศึกษาเอาไว้ เดี๋ยวเราดูในวีรบุรุษวีรสตรีแห่งปีก่อน นะจ๊ะ เพราะว่าท่านเหล่านี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ในการที่ได้รับยกย่องจากนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลก ให้เป็นวีรบุรุษวีรสตรีแห่งปี 2547 เรายังจำวีรบุรุษวีรสตรีทั้ง8ท่านนี้ได้ไหมจ๊ะ
ได้
เรื่องราวของท่าน มันตัดกันคือ ในขณะที่ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ปิดบ่อนการพนัน แต่ว่ามีบางคนเนี่ย กำลังจะเปิดบ่อน ในสถานที่ปู่ย่าตายายสละชีวิต โดยมีอนุสาวรีย์ยืนอยู่กลางจังหวัด คุณย่าทั้งสองเป็นหัวหน้าที่ปกป้องรักษาผืนแผ่นดินจังหวัดภูเก็ตเอาไว้ แต่ว่ากำลังจะใช้ไอ้ที่ตรงเนี้ยเป็นที่เปิดบ่อนการพนัน ภาพมันตัดกันเหลือเกิน ในขณะที่ตัวเล็กๆอย่างนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องปิดแต่อีกฝ่ายหนึ่งเปิด แล้วก็ยังไปใช้สถาบันการศึกษา ซึ่งมีชื่อที่ ได้รับเกียรติอันสูงส่งมาเลยเนี่ย ชื่อตรงนี้เนี่ย เปิด วิชาเลือกวิชาเรียนให้นักศึกษาเรียน วิธีการบริหารบ่อนคาสิโน อันนี้มันอายเขาเหลือเกินเนี่ยเพราะนั้นให้กลับไปทบทวนใหม่เถิด จากโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานักเรียนอนุบาลทั่วโลก ขอให้ ท่านอาจารย์เนี่ย ที่วิทยาเขตภูเก็ต กลับไปทบทวนใหม่เถิดว่าควรจะเปิดไหม ให้ไปถามท่านผู้ยืนอยู่บนอนุสาวรีย์กลางเมืองภูเก็ตทั้งสองท่าน ว่าเอาไหม ถ้าท่านเฉยๆเลิกซะ บอลนะ ถ้าท่านไม่โอเคแล้วอย่านะ อย่าทีเดียวนะจ๊ะอีตรงนั้นให้ไปถามท่านซะ โอ้ ฟังแล้วเฉาชีวิต กับนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาที่ ปิดโรงงาน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งเททั้งทุบทั้งเผาทั้งอะไรสารพัดหมดเลย แต่อีกกลุ่มหนึ่ง กำลังนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ได้มีหลายๆองค์กร โดยมีนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาอยู่กลุ่มหนึ่ง นะจ๊ะเป็นส่วนหนึ่งของเขาทั้งหมด ได้ไปยืนยันว่าไม่เห็นด้วย ในการที่ จะนำเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ ไม่เห็นด้วยเลย แล้วก็ น่าชื่นใจ ที่คณะกรรมการท่านเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด แล้วเราก็ไปขอบคุณเขา ทุกๆองค์กรก็ไปขอบคุณมีการมอบดอกไม้แล้วจำก็ได้ไหมจ๊ะ มอบดอกไม้เสร็จได้ไม่กี่วัน จาก ข่าวที่บอกว่าเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดก็แปลว่าจะให้เสร็จภายในปีนี้แปลว่ามีกำหนด ตั้งแต่วันนี้เลื่อยไปจนกระทั่งถึงวันที่31ธันวาคม2548นี่เลื่อนมาตรงนี้แล้ว ถ้าท่านเหล่านั้นยังยืนหยัดยืนยันว่าจะนำเข้า ก็ทุกองค์กรทั่วประเทศนี่ก็ยังก็จะยืนหยัดยืนยันว่าไม่เห็นด้วย เราก็จะไปขอร้องด้วย วิงวอนว้าวอน ว่าโปรดเถิดดวงใจ โปรดฟังเสียงประชาชนนะมึง อย่าไปทำอย่างนี้ จำนวนผู้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาแยกตามสายการปกครอง ชั้นจตุมหาราชิกาจำนวน648ราย ชั้นดาวดึงส์จำนวน182ราย ชั้นยามาจำนวน9ราย ยามาชั้นไหนจ๊ะ
ชั้นสาม
ชั้นดุสิตบุรีจำนวน80ราย ชั้นนิมมานรดีจำนวน5รายนิมมานรดีสวรรค์ชั้นไหนจ๊ะ ชั้นปรานิมิตวสวัสดีจำนวน1รายนี่ชั้นที่6นี่มีอยู่เพียงรายเดียว รวมแล้วก็925รายนะจ๊ะ จำนวนเทพบุตรเทพธิดาที่ไปดุสิตบุรีนี่ตรงนี้นี่ เกิดใน วงบุญวิเศษเขตในดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตในจำนวน สันนิษฐานสิ9รายถูกต้องจ้ะ วงบุญวิเศษเขตเสบียงจำนวน63ราย เราต้องสนใจเป็นพิเศษเลยจ้ะเพราะมันเกี่ยวข้องกับเราเลย เราจะไปตรงนี้ป่ะจ๊ะ
อย่าไปครับ
เกิดนอกเขตแต่ดุสิตบุรีเหมือนกันจำนวน
8 ล้าน
8รายนะจ๊ะ8รายเลยนี่ รวมแล้วก็80รายนะจ๊ะ เทพบุตรและเทพธิดาที่เกิดในวงบุญพิเศษเขตในและเขตเสบียง ล้วนเป็นศิษย์สายพระเดชคุณหลวงปู่ของเรา นะจ๊ะ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรบุคคลพบวิชาธรรมกาย ใครจะไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขต
บรมโพธิ
บรมโพธิสัตว์บ้างจ๊ะ ก็ต้องศึกษาว่าเขาทำบุญอะไรไว้อย่างไร ต้องศึกษานะจ๊ะเมื่อกี้เรายกมือเพื่อพักไปทั่วโลกเลยเนี่ย ทั้งอยู่หน้าจอด้วย ตัวอย่างยกตัวอย่างผู้ที่ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตในเช่น พระวิทวัฒน์กัลยาณมิตรเจี๊ยบสุพรรณี กัลยาณมิตรแน่งน้อยเล่งอี้ กัลยาณมิตรจุฑาทิพย์ กัลยาณมิตรป้าแข่งแข กัลยาณมิตรป้อมจิตติมา กัลยาณมิตรเพชรอมราเป็นต้น ผู้ที่ไปดุสิตบุรีทั่วไป นี่เฟซีทั่วไปนี่นะจ๊ะ มี เมาะ
เมาะ
ซึ่งเป็นชาวอิสลาม จำเรื่องราวได้ไหมจ๊ะว่าเมาะทำอย่างไร
เห็นดวงใสใส
เมาะปฏิบัติธรรมเมาะเห็นดวงใสๆนั่งปฏิบัติธรรมตลอดและใจติดตรงนั้นตลอดเลยเมาะได้ดวงแก้วจากกัลยาณมิตรเราจำกันได้ไหมจ๊ะ
จำได้
ได้ดวงแก้วไปแล้วเมาะไม่ได้เอาไปตั้งบูชาไว้เฉยๆ แต่เมาะเอามาตั้งไว้ในใจ และเมาะตั้งได้ เมาะเห็นอยู่ตลอดเวลาเลย เมาะก็ ไปดุสิตบุรีแต่ว่าเขตนอก นะจ๊ะเขตทั่วๆไปแถวชนบทดุสิตบุรี กับอีกท่านหนึ่งคือพญาผุยพิราวัน ท่านเป็นชาวลาวนะจ๊ะ นี่ก็ได้ไปตรงนี้เพราะท่านสั่งสมบุญอย่างเต็มกำลังเลย กำลังบุญส่งก็ไปดุสิตบุรีเขตทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่จะไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะต้อง เป็นพันหัวใจไม่เกี่ยง นะจ๊ะ ใครไม่เกี่ยงมั้ง อาสาธุนี่ จำนวนผู้ไปสุคติแบบพาชั้น พาชั้นเลยนะ คือ เปลี่ยนจากสุคติชั้นล่างไปสุคติชั้นบน เช่นจากภุมมเทวาในโลกมนุษย์ พาชั้นไปเป็นเทพธิดาชั้นจตุมหาราชิกา เราคงเคยฟังเรื่องราวแล้วแต่เราอาจจะจำได้เรือรางนะจ๊ะ มีอย่างนี้ถึง66ราย แล้วก็เปลี่ยนภพภูมิจากอบายภูมิไปสู่สุคติภูมิเนี่ย จำนวน จากสัตว์นรก ในยมโลกนะ ไปเป็นภูมิเทวาเป็นต้นนะจ๊ะเป็นภูมิเทวาก็มีลุกขเทวาก็มีอากาศเทวาก็มี 15 ราย นี่เราไปหาแผ่นไปเปิดดูกันนะจ๊ะ รวมทั้งหมดแล้วก็ที่ไปสุคติแบบพาชั้น ซึ่ง การพาชั้นนี่ไม่ใช่ง่ายนะยากนะ อาศัยผู้มีบุญในเมืองมนุษย์ ซึ่งถูกปลูกฝัง นะจ๊ะจากปู่ย่าตายายให้สั่งสมบุญในแหล่งเนื้อนาบุญได้อุทิศส่วนกุศลไม่ให้ นี่ทั้งหมด81รายนะจ๊ะ ผู้ที่ตายแล้วได้เลื่อนตำแหน่ง พาชั้นกันไปได้อย่างนี้อย่างน้อยต้องมีองค์ประกอบ3อย่างคือ1ผู้มีผู้ทำบุญอุทิศไปให้นะจ๊ะ2ผู้รับอยู่ในภาวะที่รับได้3ทำบุญถูกเนื้อนาบุญอยากให้ท่องพร้อมๆกันสักนิดหนึ่งจ้ะ เอาว่าพร้อมๆกันดิจ้ะ
072 การที่ผู้ตายได้เลื่อนตำแหน่ง ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จะต้องมีองค์ประกอบอย่างน้อย3ประการคือ 1. มีผู้ทำบุญอุทิศไปให้ 2. ผู้รับอยู่ในภาวะที่รับได้ 3. ทำบุญถูกเนื้อนาบุญ
จ้ะตรงนี้ต้องศึกษาไว้นะจ๊ะทีนี้ถ้าผู้รับอยู่ในภาวะที่รับบุญไม่ได้เพราะกำลังถูกทันทรมานอยู่ในมหานรก ก็ต้องใช้วิธีพิเศษ คือทุกบ่ายวันอาทิตย์ มหาปูชนียาจารย์มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรากับทีมงานของท่านเนี่ย ที่ท่านเชี่ยวชาญในวิชาธรรมกายท่านก็จะนำบุญไปให้โดยวิธีพิเศษ นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะอุทิศบุญด้วยวิธีการพิเศษ ให้กับหมู่ญาติที่ตายแล้วเนี่ยก็มากันทุกบ่ายวันอาทิตย์กันนะจ๊ะ ผู้ไปนรกไปอบาย ลองสันนิษฐานที่จ๊ะ ลองจิ้นกันดูซิว่า ระหว่างมหานรกขุมที่1ถึงขุมที่8ชอบไปขุมไหนกันมากที่สุดทั้งที่เราศึกษากันมา
ขุมห้า
ขุม 5 ขุม5ชื่อ
ขุมห้า มหาโรรุวะ
มหาโรรุวะนรกขุม5ชื่อ
มหาโรรุวะ
ถูกต้องจ้ะ นี่คือที่ชอบไปไม่สุดไปขุมห้ามหาโรลุวะเพราะ
ดื่มสุรา
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเมรัย บุหรี่ยาเสพติดอะไรต่างๆเหล่านี้ นี่ และอย่างนี้เราจะไป สนับสนุนให้นำเข้าไปทำไม ไอ้ที่มีอยู่ไปเลิกกันซะนี่นะจ๊ะ จำนวนผู้ไปสู่มหานรกจากเคสต่างๆที่ส่งมาเนี่ย มีทั้งหมด236ราย ไปมหานรก ขุมใหญ่ขุมต่างๆ79ราย ไปขุมบริวารจำนวน5ราย อุสธนรกนะไปยมโลกขุมต่างๆจำนวน152รายรวมแล้วก็236รายทำสถิติให้ดู จำนวนผู้ไปสู่มหานรก79รายแบ่งออก เป็น มหานรกขุมที่1สัญชีวนรก14ราย ขุมที่2กระสุตตนรกยังไม่มีใครไปจาก case study นะจ๊ะ ก็คือผิดศีลข้อที่2อาทินนาทานานั่นแหละ ขุมนรกไปมหานรกขุมที่3สังฆาตนรก2ราย ผิดศีลข้อที่3มหานรกขุมที่4โลลวะนรก2ราย ไปขุม5มหาโรลวะนรก51ราย มากที่สุดเลยดื่มสุรานี่ไปตาปะมหานรกการมนันนี่9ราย มหาตาปะนรก1รายนี่เที่ยวกลางคืนแล้วก็อบายมุขต่างๆแต่อเวจีมหานรกยังไม่มี นี่เห็นไหมจ๊ะ ยังไม่มี ผู้ที่ตายแล้วไปสู่ทุคติ250ราย ได้รูปกายใหม่ จากกายมนุษย์ไปได้รูปกายใหม่นะจ๊ะ อันดับที่1คือสัตว์นรก ในมหาโลกจำนวน208ราย เป็นสัตว์เดรัจฉานจำนวน20ราย เป็นผีเป็นปีศาจจำนวน15ราย เป็นเปรตจำนวน7ราย รวมทั้งหมด250รายเห็นไหมจ๊ะ เพราะการไปสู่อบายแล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก ที่กลับมาได้ก็เหมือนฝุ่นในเล็บมือส่วนที่เหลือเหมือนฝุ่นในจักรวาล เดี๋ยวเรามาตรงนี้เลยดีกว่าเวลาจะไม่พอแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามา ดูผลแห่งบุญนะจ๊ะ ซึ่งครูไม่ใหญ่ก็จะทำตอนนี้ ไม่ใช่5วงแล้วเป็น10วงแล้ว ของคนจนชนบทชั้นดาวดึงส์นะจ๊ะซึ่งก็ อะไรล่ะ เราจะเห็น ภาพแหวนอะไรต่างๆขึ้นมา แหวนที่เห็นนั้น จะเห็นว่าแตกต่างจากในเมืองมนุษย์ตรงที่ เกิดขึ้นด้วยผลแห่งบุญตอนเป็นมนุษย์ และเมื่อ เห็นแหวนแล้วใจจะเกิด กุศลขึ้นมาจะนึกภาพได้ ว่าตัวได้ทำบุญอะไรไว้ในเมืองมนุษย์ บุญส่วนหนึ่งได้มาเป็นแหวนอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วยังไม่พอเนี่ยเราจะเห็นภาพว่า ไอตอนที่ยกถาดแหวนมานั้นจะมีดวงแก้วกายสิทธิ์ นำแหวนขึ้นมามันจะแวบขึ้นมาแล้วแหวนก็ลอยตามขึ้นมา แล้วแหวนวงไหนถูกเรียก แหวนวงนั้นจะ alert มันจะสว่างแวบแวบ เหมือนคนมีชีวิตอย่างนั้นแหละเหมือนมีชีวิตแบบอ้าวเรียกแล้วรู้สึก alert ขึ้นมามันจะแวบแวบขึ้นมาเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจอีตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราชมกันเลยจ้ะแอนิเมชันชนบทดาวดึงจ้ะ รู้อย่างนี้ <laughs> รู้เยี่ยงนี้ <laughs> บริวาร ในวิมานนี้นี่คือส่วนในวิมานของคนจนนะจ๊ะเรายังไม่ได้ออกนอกวิมานนะ เพราะเขาไม่กล้าออก บริวารจะมีหน้าตา คล้ายกัน แล้วก็ จะแตกต่างกันตรงนี้ ในวิมานหลังเดียวเนี่ย ช่วงไหนเจ้าของวิมานเนี่ย ตอนเป็นมนุษย์ ได้สร้างบุญด้วยใจที่ปิติใสๆบริวารจะสวย แต่ช่วงไหนทำงั้นๆน่ะ บริวารจะลดความสวยลงมานะจ๊ะ ปริมาณของบริวารเหมือนกันขึ้นอยู่กับทำอย่างเต็มกำลังกลับไปชวนคนอื่นเข้ามาทำด้วย เพราะฉะนั้น บริวารกับเจ้าของวิมานจะเหมือนกับแม่กับลูกด้วย เหมือนกับเจ้านายกับบ่าวด้วย เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของบริวารเลย เพราะบริวารเกิดขึ้นในบุญของเจ้าของวิมาน ดังนั้นภาษาหรือถ้อยคำอะไรต่างๆเนี่ย เราจึงฟังดูรู้สึก เขินๆเพราะเราไม่คุ้นกับภาษาอย่างนี้ เราคุ้นกันเฮ้ยเฮ้ยให้ให้ เฮ้ยให้อะไรต่างๆไม่ค่อยคุ้นเพราะในอย่าลืมนะบนสวรรค์เป็นที่เสวยผลบุญ ในโลกมันเป็นที่แสวงบุญ เสวยผลแห่งบุญเราจะได้รับแต่ความบันเทิงใจตลอด ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราขุ่นเคืองใจยกเว้นวิมานเราเล็กกว่าเขา บริวารเราน้อยกว่าเขา ทิพยสมบัติของเราไม่เท่าเขา นอกนั้นจะไม่มีอะไรขุ่นเคืองใจเลย แหวน วงสุดท้ายที่เป็นจีวรเลยนะ เป็นทองแก้วนะ คือทองที่ทะลุได้เนี่ย ทองใสเนี่ย เหมือนเพชร สีทองใสๆนะ จะไม่เหมือนทองในเมืองมนุษย์ที่ทึบๆเขาเรียกทองแก้ว ใสๆเราจะเห็นว่า แหวนแต่ละวงนั้นจะทำให้ระลึกนึกถึงบุญ ซึ่งแตกต่างจากในเมืองมนุษย์เห็นแล้วฟุ้งซ่าน นะจ๊ะ ไม่รู้จะนึกถึงบุญอย่างไร อย่างมากก็นึกถึงเธอที่ให้มา แล้วก็นึกอีกก็ทำไมเธอไม่ให้มาอีก หรือทำไมเธอถึงให้เล็กกว่าวงนู้น ทำไมที่เธอให้คนนู้น ใหญ่กว่าวงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะนึกกับประเภทอย่างนี้นะ